สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจปังเจแปนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงสัญลักษณ์หนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเข้าใจผิด หรือเข้าใจไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างแน่นอน หลายๆท่านครับผมอาจจะมีภาพจำว่าสัญลักษณ์เครื่องหมายนี้นะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องหมายต้องห้ามที่หมายถึงพรรคนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งพรรคนาซีเนี่ยก็เป็นต้นตอของโศกนาฏกรรมมากมาย แต่จริงๆแล้วสัญลักษณ์นี้เดิมทีแล้วนะครับไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรเกี่ยวกับสงครามโลกเลย สัญลักษณ์นี้เรียกว่าสวัสดิกะครับ สวัสดิกะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์รูปกากบาทหรือเครื่องหมายบวก ที่ส่วนปลายของทุกด้านครับผมจะหักมุมฉากไปทิศทางเดียวกัน โดยจะมีทั้งแบบที่หักมุมไปตามเข็มนาฬิกาทางขวา หรือทวนเข็มนาฬิกาทางซ้าย โดยแบบทวนเข็มนาฬิกานั้นจะเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนานิกายมหายาน ส่วนแบบตามเข็มนาฬิกาจะเป็นของศาสนาฮินดูครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่พรรคนาซีนำมาใช้ จะเป็นแบบเอียงทำมุม 45 องศา และมุมฉากนั้นจะหันไปตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องแยกให้ชัดเจน และในวันนี้ครับผมเจปังเจแปนขอลงลึกกันว่า สัญลักษณ์สวัสดิกะในประเทศญี่ปุ่นครับ มีความหมายถึงอะไรบ้าง แล้วทำไมปัจจุบันนี้เขาถึงยังใช้กันอยู่ แล้วใช้กันในโอกาสไหนบ้าง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันครับว่าหากเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ในญี่ปุ่นแล้วก็ มันไม่ได้เกี่ยวกับพรรคนาซีแต่อย่างใดนะครับ สัญลักษณ์สวัสดิกะในญี่ปุ่นเนี่ย อย่างแรกที่ใช้กันมานานแล้วก็คือ เป็นสัญลักษณ์แทนความหมายของวัดพุทธครับผม วัดพุทธศาสนาเนี่ยแหละในญี่ปุ่นครับ เนื่องจากพุทธในญี่ปุ่นฮะเป็นนิกายมหายานผสมกับนิกายเซน ซึ่งก็ใช้สัญลักษณ์นี้มานานมากแล้วครับ โดยได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งจีน ปัจจุบันเนี่ยตามแผนที่ต่างๆ แม้แต่ใน Google Map ครับ ก็ยังใช้เป็นสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งของวัดอยู่เช่นเดียวกันครับ และแน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ธรรมดาธรรมดา แต่มันยังเป็นอักษรคันจิตัวหนึ่งด้วย สัญลักษณ์นี้ในภาษาญี่ปุ่นครับผมอ่านออกเสียงว่ามันจิหรือมังจิ เดิมทีครับผมมีความหมายทางศาสนาที่หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด และในอดีตเนี่ยมันเคยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลของซามูไรอีกด้วย ซามูไรตระกูลที่ว่าก็คือตระกูลฮาจิสึกะหรือฮาชิสึกะครับ ตระกูลนี้สืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิเซวะที่ปกครองประเทศญี่ปุ่นช่วงคริสตศักราช 850 และเป็นหนึ่งในสาขาย่อยของตระกูลอาชิคางะ ตระกูลโชกุนที่ปกครองญี่ปุ่นในยุคมุโรมาจิ หรือที่เรารู้จักกันในยุคสมัยเดียวกับอิคิวซัง หรือต้นสมัยสงครามเซนโกคุเป็นต้น โดยตระกูลฮาจิสึกะเนี่ยครับมีบทบาทเป็นหนึ่งในขุนศึกใต้บังคับบัญชาของโอดะโนบุนากะ แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ในแคว้นโอวาริหรือก็คือจังหวัดกิฟุในปัจจุบัน แล้วยังได้รับใช้โทโยโทมิฮิเดโยชิต่ออีกด้วย จนกระทั่งสงครามเซกิกะหรือเซกิงาฮาระนะฮะตระกูลนี้ก็ได้เข้าร่วมฝ่ายโตกุกาวะทำให้เป็นฝ่ายที่ชนะสงคราม แล้วตระกูลฮาจิสึกะก็ได้รับศักดินาให้ปกครองแคว้นโทคุชิมะแล้วก็ยังสืบทอดมีชีวิตมาอยู่จนถึงสังคมปัจจุบันในฐานะตระกูลเก่าแก่อีกด้วยครับ สำหรับการใช้งานคำว่ามันจิในปัจจุบันนั้นเราจะพบเห็นได้บ่อยครับผมจากภาษาแชทของวัยรุ่นญี่ปุ่น ไปจนถึงชื่อของตัวการ์ตูนในมังงะบางเรื่องเช่นมังจิมารุจากโรงเรียนลูกผู้ชายหรือวลีที่วัยรุ่นญี่ปุ่นใช้กันบ่อยๆก็คือมาจิมังจิ ซึ่งคำว่ามาจิในที่นี้เนี่ยมีความหมายเดียวกับฮอนโตที่แปลว่าจริงเหรอจริงเหรอเนี่ยจริงๆนะประมาณนั้น แต่ว่าคำว่ามาจิเนี่ยก็จะเป็นภาษาพูดที่ดูห้วนๆกว่านำไปใช้เป็นทางการหรือภาษาเขียนไม่ได้ครับทีนี้คำว่ามังจิในบริบทนี้เนี่ยมันถูกใช้แทนความหมายของคำว่ายาไบหรือที่แปลว่าแย่แล้ว โอ้โหโคตรแย่ ซวยแล้วมันสุดๆมันโคตรจุดๆๆมากๆนะฮะดังนั้นคำว่ามาจิมังจิเนี่ยจึงมีความหมายรวมกันว่าโอ้โหนี่มันสุดๆไปเลยจริงๆนะเนี่ย นี่มันแย่จริงๆนะนี่มันโอ้โหสุดไปในทางใดทางหนึ่งประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็นภาษาศัพท์สแลงหน่อยประมาณนั้น แล้วนี่ครับผมก็คือความหมายหลักๆของสัญลักษณ์สวัสดิกะในญี่ปุ่นนั่นเอง เดิมทีนะครับผมก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์นี้บนแผนที่เพื่อไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปครับแม้แต่ Google Map ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์สวัสดิกะแบบเดิม ทางแอดบอลเนี่ยก็คิดว่าก็คงเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งประเทศไงและไม่ได้เปลี่ยนแค่ใน Google Map ด้วยมันต้องเปลี่ยนตามแผนที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั้งหมดเลยก็อาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายก็ได้ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยในมุมคนญี่ปุ่นครับเขาก็แยกแยะระหว่างสัญลักษณ์นี้กับเครื่องหมายนาซีกันอยู่แล้วเขาจึงไม่มีใครรังเกียจสัญลักษณ์นี้ในฐานะของวัดพุทธเลยแม้แต่คนเดียว แต่ในมุมของแอดบอลครับผมที่เรียนในสาขาเกมเนี่ยก็มีการสอนในคลาสอยู่บ้างเหมือนกันครับว่าพยายามอย่านำสัญลักษณ์นี้มาใช้ครับเพราะว่าแม้มันจะไม่ใช่สัญลักษณ์นาซีก็ตามแต่วงการเกมเนี่ยเป็นวงการที่แพร่หลายไปทั่วโลก ดังนั้นก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้นั่นเอง ยังไงก็ต้องขอฝากไว้เป็นความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิกะเหล่านี้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่มีความเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์สวัสดิกะนี้หรือมีที่มาที่ไปอะไรต่างๆเนี่ยก็นำมาบอกเล่าพูดคุยกันได้นะฮะ ทางแอดบอลเนี่ยก็เคยมีความทรงจำทีแรกนะฮะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเคยดูเรื่องไซอิ๋วของจีนเนี่ย ตอนที่พระยูไลโผล่มาฮะพระยูไลเนี่ยจะลอยมาเป็นสัญลักษณ์ไอ้สวัสดิกะลอยมาเลยตอนนั้นแอดบอลก็ถามคนที่บ้านเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมีฮิตเลอร์อยู่ในนี้ด้วยอะไรแบบนั้น ตอนนั้นก็พอดีอาม่ายังอยู่นะฮะ อาม่าก็บอกว่าไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนั้นอาม่าเขาก็บอกว่ามันเป็น เนี่ยแหละสัญลักษณ์ของพระสมัยก่อนนะฮะ ยุคโบราณเนี่ยใช้กันบ่อย ก็โอเคเข้าใจกันมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าในวันนี้ครับผมก็มาอธิบายอย่างละเอียดกันอีกทีนึงว่า ในญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะฮะในของศาสนาฮินดูเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าถามว่าสัญลักษณ์พรรคนาซีเนี่ยครับเขาเอาสัญลักษณ์สวัสดิกะที่เป็นของพุทธศาสนามาใช้ทำไม เพราะว่าประเทศเยอรมันในตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มี เอกลักษณ์ใดๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ดังนั้นพรรคนาซีนำสัญลักษณ์นี้มาใช้ทำไม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสัญลักษณ์ของพรรคนาซีมันไม่ได้มีที่มาจากสัญลักษณ์สวัสดิกะของทางพุทธครับ แต่มันเป็นการนำตัว S ฮะ อักษรตัว S ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ 2 ตัว ที่มาจากคำศัพท์ภาษาเยอรมัน 2 ตัวนะฮะ คำหนึ่งที่แปลว่า Staat ที่แปลว่าบ้านเมืองนะฮะ กับอีกคำหนึ่งครับผม Sicherheit ที่แปลว่าปลอดภัย หรือปกป้องคุ้มครอง ดังนั้นสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยมันคือตัว S 2 ตัวที่หมายถึงบ้านเมืองปลอดภัย ประเทศชาติปลอดภัย อะไรประมาณนั้น ดังนั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาอะไรแต่อย่างใดเลย เพียงแต่เมื่อพอเอามาไขว้กันออกแบบเป็นโลโก้ปุ๊บเนี่ย มันก็ดันคล้ายๆกันซะอย่างนั้น ผมว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะ การที่เขาเอาไปเอียงเป็น 45 องศาเนี่ยก็อาจจะจงใจไม่ให้มันเหมือนก็เป็นไปได้ แต่อย่างที่บอกครับย้ำอีกทีว่าต้องแยกแยะให้ชัดนะครับ ระหว่างสัญลักษณ์สวัสดิกะของพรรคนาซี ญี่ปุ่นและศาสนาฮินดูครับ เอาละฮะ ยังไงวันนี้แอดบอลนะครับผมก็ฝากไว้นะเท่านี้ครับผมกับเจปังเจแปน คราวหน้าผมจะหยิบเรื่องไหนมาพูดคุยกันนั้น ติดตามกันดูให้ดีครับผมทั้งทาง YouTube Facebook Podbean Spotify แล้วก็นานๆทีครับผมกับ Clubhouse รวมถึง Twitter อีกด้วยนะจ๊ะ เอาละครับผมยังไงวันนี้แอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ